อืม
<laughs> ลมเร็วๆ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วว่ะสัตว์
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
มองเห็นแล้วเปล่า
หืม
เอาไว้เปล่า
บอยายไม่อ่านแม่ไม่อ่านดอกนั่งอ่านไปเถอะแม่ไม่เห็น ยังมีคนเข้ามาเลย จะเห็นเหรอจะเห็นฟักบวชฟักทองเหรอ หันมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ที่นี่ละที่นี่ละเฮ้ยไหลนะ <laughs> อ่านเห็นลืมๆ
อีกนี่แหละ
<laughs> สีนี่แหละ
แม่ตาดีอ่ะตาดีเจน
เออเห็นนิดๆหน่อยๆ <coughs> รักเธอสุดหัวใจเหรอ
แม่ตาดีเจน
มาเยอะมาเยอะมากิน บวชฟักทองได้จ้า อืมใครจะใครเข้ามาไม่เห็นเลยน่ะ
ตาดีเจนลูกว่า
อืม
ยายยวน
ไม่ค่อยเห็นดอกน่ะ เรียกเดดดาหลังๆดามาเด้อมากินบวชฟักทองจ้าน้องหวานก็อ่านดี
เดี๋ยวได้ได้เดี๋ยว
แม่ไม่เห็นหุ่น อืม แต่ว่าสวัสดีครับแม่ยวนจักไข่
นั่นแหละ
<laughs>
ฮัลโหลอยู่กันไหนนี่
เว้นอยู่บนบ้าน
ฮัลโหลอยู่กันไหน ฮัลโหล
กินบวชฟักทองด้วยกันด้วยจ้า
ใครจับโทรศัพท์
อร่อยอร่อยจ้ะ อากาศดีดีนะลมริ้วๆเลยหนาว
ใครจับโทรศัพท์
อืม <coughs> กินอะไรยายล่ะ
จับโทรศัพท์
กินบวชฟักทองจ้าบวชฟักทอง อร่อยอร่อย
อยู่ไหน
<laughs> อ่านไม่ทันนอกจากไม่เห็นเนี่ยไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่แว่นจ้ะ ยายน่ารักแท้เหรอขอบคุณจ้าเห็นบางคำเห็นบางตัวจะมองดูถึงเห็นเนี่ยเออถึงมองดูถึงเห็น คนไหนไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็อย่าเสียใจด้วยจ้าไม่ได้ใส่แว่นอ่ะแว่นแว่นอยู่บนบ้านนะจ้ะ ลงมาแกะช่วยลูกแกะกระเทียมก็เลยมากินของหวาน
เปิดอะตาดีเจนหมดเลย
อืม อืม อืมอืม อืมหาคนใช้เอาแว่นไม่ได้
อยู่ก็ไหนอะ
มันน่ะอยู่ข้างนอกกันแม่ว่าอยู่ข้างนอกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาให้กระได
อืม อ่านไม่ทันก็อย่าเสียใจด้วยจ้ะ น้อยอืมอะไร
น้อยโพงาม
นะ ใช่ไหม <laughs> หวานหวานเนยเนี่ยดูจังงันนะลูกค่ะจังกตามาเห็นไหม กองสีเขียวนั่นแหละอืม ตามันมันแก่แล้วจ้าตาก็ยังงี้แหละเนาะไม่เหมือนคนหนุ่ม มองเห็นบางทีนี่เนี่ยมันนั่นกันเนี่ยใน ในป่าปูนเมื่อไหร่นะในป่าปูนและคนอื่นๆ
นี่จ้ายาย
อืมขอบใจจ้ะขอบใจจ้ะ โอ้กำลังรับชมอยู่คุณยาย คุณ
นั่นนะ
เอ่ออะไรเนี่ย
มีเล่นคอมเมนต์ด้วย
คุณยายยังสายตาดีอยู่อืม เกวลินอะไรอ่ะ อืมหญิงหญิงสี่แปดอะไรโอ้ยแม่ก็อ่านอ่านออกหนึ่งไม่อ่านออกออกหนึ่งก่อน นาตยานาตยาเปลี่ยนจนาดหลานอืม
ใครอ่ะ
อ่ะหลานลุยที่ยง
ชื่อยงคือใคร
เออน้องน้องชายแม่
อืม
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 อืม ทำไมอ่ะ อืมนาตยาเปลี่ยนจนาดหลาน กินบดฟักทองจ้าคิดถึงบ้านเวลาอืม ร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้ยไม่ร้องแล้วจ้ะ
ยายจำชื่อได้หมดทุกคนเลยเหรอ
ก็ได้เรื่องจำได้เรื่องไม่ได้เรื่องนะลูก
นัตยาเปลี่ยนจันอ่านนี่จำได้เลยว่าเป็นหลานใช่ปะ
ก็หลานเนาะหลานก็จำได้นั่นแหละนาตยาลูกที่ยง
อ่า มารับไอ้วิวอะจ้ะที่เพื่อนในหนองหอนน่ะ
อ้าว มันอยู่ไหนล่ะ
เนี่ย ไอ้ลูกมาเช่ามาส่งอีกคนนึงนะ นี่พี่นาง บ้านออน
อยู่อยู่บ้านบ้านบ้านแตงโมบ้านออน
บ้านป๊อปอะบ้านป๊อปอะ
ยายน่ารักแท้เวลาขอบคุณจ้า พี่ชายคุณแดง นุจรีอุไรล้ำอร่อยไหมเนาะอร่อยจ้า
บ้านป๊อปอะ
สีวง สวัสดีจาก อังกฤษจ้ายายเวลาจ้าสวัสดีจ้าอยู่อังกฤษนู่นน่ะ <laughs> อยู่อังกฤษนู่นน่ะทักทายแม่
ใส่แว่นและอ่านทันเลย
อืม อืม อร่อย หนาวไหมยายเหรอหนาวจ้าหนาวนี่น่ะ จนบ่ายยังไม่หายหนาวเลยจ้ะ คุณยายอายุเท่าไหร่คะ หกสิบห้าจ้าหกสิบห้า อันท่านเรื่องไม่ท่านเรื่องอย่าน้อยใจด้วยจ้าอร่อยไหมจ้ายายอร่อยจ้า อร่อยไหมจ้ายายยวนวะล่ะใครน่ะตัวอังกฤษ
อ่านทันด้วยเก่งจุง
นุจรีอุไรล้ำเป็นตาหนาวแท้หนาวไหมเนาะหนาวจ้า
หนาวค่ะ
อืมหนาวจ้า
นี่
อืม อืมหวานหวาน
ใส่เสื้อหนาวเจน
ใส่เสื้อหนาวเจนนหวานหนาวคนกำลัง อ่ะ ห้าคนอีกกำลังรับชมอีก พี่สุดาธรรมบำรุงยายยวนเก่งมากเลยข้าวล่ะ <laughs> ก็พอได้จ้าใส่แว่นเห็นนะถ้าไม่ใส่แว่นไม่เห็นเลย รุ่งโรจน์ อะไรราวผ้าน่ะนางคือคนใหม่นี่
ขายเราผ้าเปล่า
เออขายราวผ้าโอ้ขอโทษด้วยจ้ะ อืม เห็นกินแล้วน้ำลายไหล กบไง ใครล่ะเวลาอืม ยายเก่งจังล่ะหมาน้อยริศลา ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเวลาจ้า ดูแลอยู่จ้ะ
เจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์
จากราชบุรีค่ะเวลาโอ้จากราชบุรีขอบคุณด้วยจ้า
แม่สมุนไพรเต็มจะหมดไหม
ไม่รู้ดอกไม่รู้
ชัวร์นะ
จ้า อืม วงเดียน น้อมระวี ขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่เขามาดูยายยวนจ้ะ กิน <laughs> อืม แม่จำหนูได้ไหมอะไรน่ะ
ใครอ่ะชื่ออะไร
นางฟ้าตัวน้อย
ใคร
สวัสดีค่ะคุณยายคนสวยเวลาใครอ่ะ
คนโคราชหรือเปล่าคนที่ถามถ้าอยู่ถ้าอยู่บ้านไหนก็พิมพ์บอกยายด้วย
ใครอ่ะ ใช่พิมพ์บอกยายด้วยอ่ะ
สมมุติว่าอยู่
อุไรวันพันสะสะน้อย
ตรงทำนบก็บอกว่าทำนบ
พีพีสัวทองอ่ะอือหือ
แม่ลิ้นแตกอ่ะ
อืมนี่แตกนั่งก็อย่ากินของนั่นจะเหอะ อือหือ
อ่านทันไหมยาย
ตัวอังกฤษมารัวๆอ่านไม่ทันนักจ้ะยายน่ารักมากมาก <laughs> นุจรีหอบความหนาว มากทมแน่วะล่ะ
นั่นแหละ
อืม
กทมไม่หนาวเหรอ
วงละกรแสงทองเวล่ะ ใครฮะวงละกรแสงทองแล้วคุณอื่นๆจักน้องอลีรัตน์น่าอร่อยจังค่ะเวล่ะ
ใครอ่ะ
คุณน้องอลีรัตน์
ทำนบ
หืม หืม คำนบไหน
อยู่บ้านปาง
ใครอ่ะ
เมื่อกี้
เอานั่งจำได้นี่
เฮ้ย
ยายแข็งแรงมาล่ะ <laughs> แม่จ๋าชื่อหนูอ่านไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่อ่ะอ่านอ่านอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษด้วยจ้าชัยภูมิ และพลังพลชายชายป่า หนาวไหมคะหนาวจ้า แสวงพันธุ์เนี่ยอะไรเนี่ยนะอ่านถูกไม่ไม่ถูกก็ขอโทษด้วยจ้ะขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอืม
จ้า
มุนมาจากไอ้นุ่นก็มานะนาง
ไปไหน
เขมรขม่าพม่าไอ้นู่นน่ะอืม
ยายพูดดิ
หืม
กราบสวัสดีเมลเอากระบง
โอ้ยจำไม่ได้ละ
กราบสวัสดีเมลเอากระบองคุกคุกเนียง
<laughs> อ่านไม่ได้
เมลเอากระบอง
อ่านเก่งจังเลยเหรอโอ้ยอ่านคัดๆคล่องๆอืม
แม่ไม่เอากระออง แม่พูดไม่เอากระออง
แก้วมณีดอกลำดวน
แม่
นะ
แมวเอากระอง
<laughs> ไม่เอา
คนดูเท่าไหร่อะ
พิญญาพัด ภูกับไม่อ่านอะไรเนี่ย คนดูเท่าไหร่สองร้อยสามสิบสามนาง
วันละ
อืม อืม คนกำลังเนี่ยมามามาตัวอาทิตย์ก็มาหลายเลยอ่ะ
กินอะไรอ่ะโอ้สาวมาแล้วยาย
จาก จากจากกลาดจากกลาดอะไรเนี่ย ต้องเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วแม่จำไม่ได้เลย
เอาชื่อมาใส่มันมาน้อยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ยังมาน้อยยัง อลิสลาอะไรนี่ก็เคยคุ้นคุ้นหูก็จำได้แหละเนี่ยเนี่ยณรงค์ชัยเนี่ยแซ่โง่นี่นะเกียงไกลไม่รู้คือกันมาใหม่ไงเขามาใหม่ไง
ใคร เออ เนาะ
เขาแดงและคนอื่นๆกำลังรับชมอยู่
จบ
อืมจบเลยแม่ คนใหม่ยังไม่ยังไม่คุ้นชื่อคุ้นหู วันนาทำทองอ่ะ
ใคร
สบายดีหลาน
ปนา
นะเนี่ย
เอาเหรอแม่จำได้นี่
ใช่ชื่อวันนาทำทอง กะหลานเนาะหลานสาวเนาะลูกสังปากเกียงน้อยนะเขามาดูยายนี่มากิน บวชฟักทองกับยายเด้อนะ
ป้านาเหรอ
อืม ปานา อ้อเองค่ะวะล่ะเอ้ยอ้อเองค่ะโอ้โหตัวคิดมาใครจะรู้ล่ะน้องอ้อ
ใครอ่ะ
นู่นนู่นนู่นอ้อเองค่ะ น้องอ้อเนี่ย
แม่จำได้หมดเลยเก่งแต่
อืม เป็นมงคลคำมงคลและคนอื่นๆเนี่ยใครคำมงคลไหนแก จิริยา จำได้ไม่ครบคนนักจ้ะ พรนิพา วันเที่ยงและคนอื่นๆใครอ่ะพรนิพาไหนก็จำไม่ได้เด้อหนึ่งเด้อจำหนูได้ไหมยายวะ
ป้านา
ซีนิ
ใครอ่ะ
<laughs> ไม่รู้คือกันแม่จำไม่ได้แฟนคลับแฟนเพจก็มากมากเลยนะ มาจากอะไรเนี่ย
ขอโทษนะจ๊ะเด้อ
ตัวไอ้นั่นก็มีนะตัวของน่ะ ไอ้นาทำทองจ้าวะเรานะ <laughs> ตอบยายจ้าวะละ <laughs> อยากมากินนี่นี่แปลงเงินแล้วเออแปลงเงินอะไร ช่องมาดเนื้อไหลน่ะสีไทย อุ้ยอ่านก็ไม่ทันหรอก เลิกกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ใครน่ะอ้าว อะไรของมันวะ เลิกกันไปช้ำใจน้อยกว่า สุพีเนื้อไหลไกลสอนและคนอื่นๆ ยายยวนจำหนูได้ไหมคะ วิสุดาธรรมบำรุง จำได้จ้าแฟนคลับของลูกแม่ทำไมจะจำไม่ได้ เออตั้งหลายคนน่ารักจะตาย วาสนา เสถียรปัญญา
แม่จำไม่ใช่จำ
แม่น่ารักจังเออ
มันมันงานมันโรงหนังแม
ก็ก็จำได้เนี่ยหลายคนหลายคนน่ะวันโรงหนังน่ะแม่ก็ไปเจอเขาหลายคนอยู่แฟน คนอื่นๆอีกสามคนใครอ่ะ อืม คนบ้างก็อ่านไม่ออกดอกจ้ะนี่น่ะงาโง่จริงแหละ ตีน้อยพึ่งจ้าตีน้อยพึ่งจ้าหวานหวานและ ฮะ <laughs> น้องหวานนี่เนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
ไข่ปลาร้าอยู่
ใส่เสื้องามแก่นแก่นแม่วะล่ะใส่เงี้ยใส่เสื้องามแก่นแม่วะงั้น โสพิดาวงทอง บาง เข้ามาใหม่ก็มีน้านางน่ะนภา เลิศขจร อารมณ์ดีมีความสุขมากๆนะคะวะล่ะ โอ้ วิชิตสาคร ตันนวงศ์และอะไรนะอ่านอ่านพี่ก็ขอโทษด้วยจ้ะ ทัศนีเกต ใครวะ อยู่ไหนบางทีก็จำไม่ได้วิสุดาธรรมบำรุงยายน่ารักมากกว่าล่ะวัดขอบคุณจ้า หวัดดี ข้ายายยวนนี่ใครเนี่ยก็ตัวอังกฤษเหมือนกัน <laughs>
ไม่อ่านนะคะ
พลพัฒน์เท่าไหร่นะนางไม่อ่านไม่ค่อยออกเด้อพลพัฒน์เนาะ
โอไปช่วยยายอ่านดู
เอาอะเอ้ไม่ใช่ งุยกระโทกเท่าไหร่น่ะ แม่น้องบิวโอ้แม่น้องบิวใคร
มันปลางไหม
เนี่ย โอ้แม่น้องบิวบิวบิวเพี้ยนโอ้อ่ะ แฮะก็นี่เขาบอกว่าเนี่ย แม่น้องบิวบิวไหนมันโอ้ไม่รู้อีกแกและ พัชรีเทียนสีเทียนสิริ อืม ไม่รู้เนอะว่านึกว่าต้องน้องบิวเพื่อนสมโอว่ะ อากาศหนาวไหมคะหนาวจ้า เนี่ยในใครมาเนี่ยหนาวไหมป้า
อ่า
นี่
คุณนาตยา
นาตยานี่โอ้ยหนาวแม่นาง ยายอ่านหนังสือ อืม
ยายอ่านหนังสือเก่งกว่าแม่หนูอีก
โอ้ <laughs> ก็ไม่เก่งหรอกจ้ะเนี่ยใส่แว่นถึงเห็น
คนดูหลาย
เลือกผิดก็แค่อะไรนาง เลือกใหม่เท่าไหร่เลือกเท่าไหร่เลือกผิดก็แค่เลือกใหม่เนี่ยดูดิ เนี่ย
อะไร
เนี่ย เลือกใช่ไหมเลือกผิดก็แค่
กำลังรับชมอยู่
แค่เลือกใหม่นี่นะ
นั่นแหละ
อ่า สวัสดีค่ะคุณแม่ใครเนี่ยตัวเนี่ยคนแถวมาจากไหนรู้
สวัสดีจ้าแม่ พระทองคำโคราชอากาศหนาวยังแม่
อืม หนาวแล้วจ้า
ยายยวนเก่งจัง
โอ้ไม่เก่งหรอกจ้ะก็พออ่านได้ถ้าใส่แว่นแล้วก็จ้องอย่างกันนี่โสพิโสพิโสโสพิดาวงทองบางยายหนาวไหมที่บ้านหนาวจ้า
น้องแบงค์
เพนคุณจัตุรัสใช่ไม่รู้เนี่ยจันเนี่ยอ่านให้ยายฟังที่น้องแบงเพนเพนคุณ
นะ จัตุรัส
จัตุรัส
จิต
จิราวันจัน
จันทูล
จันทนูเนี่ยใช่ไหม
และ คนอื่นอีกสองคนกำลังรับชมอยู่
เออ เอ อ เอ อขอบคุณด้วยจ้าวิสุดาธรรมลุงเคยขอถ่ายรูปยายยวนน่ารักมากค่ะเวลานี่นั่นนะนะเออพลังพลชัยป่าลมแรงมาก
ใช่ แรงมาก
ครับยายหนาวหนาวหนาวไหนต้องไปไปอ่านไปเขียนพิษไว้เนี่ยพิมพ์พิษไว้หนาวไหนไม่ใช่หนาวไหมหนาวหนาวไหนครับผม
ยายเหงาไหม ไหน
<laughs> เออ
อันนี้ไหนนะโอเค
อืมไหนนะยังไม่ใช่ไม่ใช่ไหมนะดีจ้ายายยวน
อายุนจ้าเอฟซีย่า
สวัสดีค่ะแม่แม่อยู่อำเภออะไรคะ
เอฟซี
อำเภอผาทองคำจ้าราชสีมาจ้า
ยาย เอฟ ซี มา
ก็ เอฟ ซี ไหนไหนเนี่ย
เห็นหรอ
เออนี่นะ เอฟซี
ไหน
เนี่ยดิดีจ้ายายยวนนี่อันเนี้ยว่าอ่านว่าไงนี่
เห็นหรอภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่นี่
ไหน
เนี่ย
เอฟ ซี ดิ
อืมลุงนภาแสงีวิเชียน
สวัสด ค่ะแม่แม่อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอผาทองคำจ้าจังหวัดนครราชสีมาโสพิดาวงทองบางยายเก่งจังล่ะขอบคุณจ้าอย่าเว้าให้น้องฮักหลายนี่
<laughs>
<laughs> ตัวอังกฤษ
หักหลาย
อือฮักหลายแล้วก็นึกอีกเก้าคนกำลังรับชมรับชมอยู่เนี่ยตัวอังกฤษทั้งนั้นเลยส้มโอนะและคนอื่นๆเนี่ยส้มโอส้มโอพิมพ์มาดินะ
ไม่มี ส้มโอและคนอื่น
ส้มโอพิมพ์มาแน่นอนหนาวไหมเปล่านะหนาวจ้านาตยา
ไหนป่า
หนาวตอนนี้ก็ไม่หนาวเท่าไรหรอกลูกมันทรงจะใกล้ค่ำแล้วล่ะยายอ่านหนังสือเก่งกว่าแม่หนูอีกน่ารักจังเลยล่ะหัวเหม่ง
ไหน
หัวเหม่งไม่ใช่นี่
หัวเหม่ง
หัวเหม่งอา
ไอ อาหลิว
เอาหลิวเอาหลิวเอาหลิวไหน
ยายอ่านหนังสือเก่งกว่าแม่หนูอีก
เออใครอ่ะ
น่ารักจังเลยวัน
เออขอบคุณค่ะอาอะไรนี่อ่ะ
อาโม
อ่านอ่านว่าไงอ่ะ
อัม
ไม่ยายอ่านไม่ออกนะนี่สระโอหอยหีบมอมาไม่เอกยอยักษ์เนี่ย
อาโม
อ่านว่าไง
อาโม
อ่ายายแม่อ่านไม่ออกนะนาง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม่ใหญ่ยวนหวัดดีค่ะใครอ่ะ
สุมาลี
ไหนสุมาลีศรีรักษ์
ลีศรีลักษณ์
สูงเนินวิมล
สูงเนินวิมล
พันธ์
อัน
ขันตะคุ
คุ
ขันตะคุและ ยายพร สีขาว
ขาว
อืม
สีขาว
สีขาว <laughs> อ่านผิดอ่านถูกอยู่นี่แหละเนาะโอ้ยตาก็ไม่ดีเลยเนะ
หนาวไหมแม่
น้องใบเฟิร์นเนี่ยน้องใบเฟิร์นไหนอ่ะ เนี่ยใช่เฟิร์นไหม
นะน้อง น่าจะใช่
น่าจะใช่นางอานายอ่านออกไหมนี่
น้องใบเฟิร์นและ ภาษาอังกฤษมาอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะ
อะไร อื ม นกกับน้องใบโฟเฟิร์นนกกะน้องใบเฟิร์นไหนเนาะบอกด้วยนะ นกไหน <laughs> หนาวไหม
น้องไหมแม่โคราชบ้านเอง
แม่แม่โคราชบ้านเอง เนี่ยตัวอะไรเนี่ย เนี่ยอ่านไม่ออกเลยตัวอังกฤษเออ
ภาษาอังกฤษน่ะ K
หนาวไหม
I M H A
ที่ว่า
H
โคราชบ้านเอง
A
อืม อืม สำรวยจันทร์
สวัสดียายยวน
จันทกรสวัสดียายยวนค่ะ สวัสดีจ้าแม่พระทองคำโคราช
คำนาด
อากาศหนาวยังแม่หนาวจ้า
อากาศหนาวยังแม่
วาริยา
เนี่ย ตาสาย
ตาสาย
สีกา
สีกาแก้ว
ภักด
แก้วภักีดีและคนอื่นๆใครน่ะนาย
และคนอื่นๆ อีกหกคน
จาก
ไม่อยู่ว่าอยู่บ้านไหน
เพียว เพียวหนอง หนองพวงโอ้หนองพวงยายยวนเก่งจังเลยว่ะ นกวิไล
นกวิไล
วัน
วัน
และรักแท้รักแท
และ รักแท้รักแท้
้ <laughs> อืมคืออ่านเก่งแท้ล่ะขอบคุณค่ะก็ไม่เก่งดอกจ้าใส่แว่นตาก็มองเด้อ
กำลังรับชมอยู่ เพื่ออ่าน
พรทิพย์ชนะจอหอ
อ๋อ ปะ
มะปราง
มะปราง เราสูงเนินและคนอื่นๆอีกสามคนกำลังรับชมอยู่
<laughs> คนกันไหนล่ะ เออเนี่ย โคราชบ้านเองนี่เองกำลังรับชมอยู่ นกวิไลวันน่ะหวัดดีจ้าแม่ยวนหวัดดีจ้า อะไรเชิญเข้ากล้องหน่อยล่ะเนี่ยเนี่ย
สวัสดีจ้าแม่ยง
เนี่ยเชิญเข้ากล้องหน่อยเชิญใครเข้ากล้องวะ สวัสดีจ้าแม่ยวนสวัสดีจ้าน้องแบง นี่น้องแบงเด้อที่อยู่กับยายนี่ น้องแบงหวัดดีด้วยหวัดดีทุกคนเลยอ่ะโค้งโค้งเข้ามา
วัดเก่ง
เอ
คน
อนั่นน้องแบงน้องแบงเออน้องแบงหวัดดี ได้ไรกินเนาะแม่เย็นนี้ยังไม่รู้เลยจ้ะแม่ครัวกำลังแม่สบู่กำลังข้างหม้อเข่าปอกกระเทียมเดือดกวางหม้อเข่า อะไรนี่นายอ่านดิ
ไหน
นี่
ลาลี
ฮะ
ชัย
ฮะ
ไหน
นี่นะลองอ่านดูใครนี่
วลีชัย สันและ
<laughs> ชัยยศ ชัยยศและคนอื่นๆโอ้ก็ยังว่าเด็กน้อยอ่านได้สำนีก็ถือว่าเก่งนะส้มโอบอกแม่ยวนหน่อยนะ อ้อซื้อ ชื่อ
เอ้ยเฟ
เฟสอันนี้ซื้อเฟสอันนี้วันนี้เพจเพจคือเฟส
เพจ
เพจใช่ไหมนี่นี่น่ะ ส้มโอบอกแม่ยวนหน่อยนะอ้อซื้อ
อ่า
เพจอันนี้ <laughs> ใช่ไหม
ฟอเอสอเฟส
เพจว่า น่ายากก็ยายายก็อ่านไม่ออก
พอ นั่นมันพอสำเภา
ปาริชาติสัน สันวิจิตรนี่น่ะ น้องปลื้ม
น้องปื้ม
น่ารัก
เดี๋ยวนะ
และ
ปื้มที่อยู่โรงเรียน
ไหนอ่ะ
ทำนบเดี๋ยว
ใช่ไหมมันมีหลายปลื้มลูก ไปต่อ รีพอแค่นี้รีพอแค่นี้ พูดช้าทำ อะไรเนี่ยทำเรื่องเมื่อไหร่
ทำเรือ
<laughs> ทำ
ทำเรือ
ทำเรือ <laughs> อ่านผิดก็ขอโทษนะจ้าเด้อตาไม่ค่อยดีคนแก่เนาะ
สวัสดีครับพี่วันนี้ อะไรนะ
สวัสดีจ้าแม่ยวนนี่ใครตัวอังกฤษนี่พวพรพาคินน้ำพริกปลาร้าขายปลาร้า
อืม
<laughs> เออเขาเข้ามาเม่น ไม่รู้ไม่อ่านไม่ทันดอกลูก อืมเนี่ยตัวอังกฤษล้วนๆเลยอ่านออกไหม
ไม่ออกนะ
กลางนันทิยาเนี่ย
และ
เออ
กำลังรถชนอยู่
ยายยวนเก่งจังขอบคุณค่ะ อา เลย
นัต
นัสสาชินีอุเท
ตา ชินี เทซุน
นสุด รู้จักไหมเนี่ย ใครเนาะบางทีก็ชื่อเล่นชื่อจริงก็จำไม่ได้เด้อนี่อ่านด้วยนะ
ไม่เคยเห็นนะ
เอ
เอ๊ะ
ชพารัตน์
นัด
อ้าวอ่าน
เอชภารัตน์
อืมทิดหาญพี่ชายนักเรียน <laughs> ลูกดำมาก <laughs> ลุงมึงอะเด็ลุงมึงอะเด็ เอฟซีจากสมุทรสาครข้ามแม่วลานเนี่ยน่ะ
ไหน สมุทรสาคร
สร้อยสุดาแสงฉาย เอฟซีจากสมุทรสาครวะล่ะขอบคุณเด้อจ้า หมูน้อย กาลิอ้วนยายเก่งจังเลยอ่านายช่วยยายอ่านตรงทั่ว
เลย และซ้ำ
กิติยาสุขปะ สุขปะสุขเนี่ย ไอ้แกะทำยำไอ้แกะทำกินหมูโตเราเวลา ทำขอบเข่านั่นดิ หนุ่มรอมาด้วยเนี่ยใครเนี่ยหนุ่มรอมาด้วยนี่นี่ตัวอังกฤษอ่านไม่ออกหรอกจ้ะ โอ้คนใหม่กับเขามาเยอะนะนี่นะเนี่ยตัวอังกฤษมากมาก
ร้อยสามสิบสามคนครับ
โอ้อยู่ร้อยสามสิบสามตอนนั้นตั้งสามร้อยนะนาย เขาก็เขาก็เบียร์ยายแล้วว่านี่น่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
เนาะ
ก็ปิดเลยยาย
โอ้เนี่ยเดี๋ยวร้อยสามสิบกว่าคนจ้าก็ เดี๋ยว เจอกันไล่นาเด้อจ้าเด้อก็ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาดูยายยวนขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่นี่ก็ขอให้รวยๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย เห็นฟันกระต่ายสองตีไหนจะไงนายพี่เจ
กดสิ้นสุดยายกดสิ้นสุด
นี่
สิ้นสิทธิ์
จ้ะสิ้นสุดกดเลย